สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานก็ได้พิเศษ หนึ่งสาม นะคะ ปกติ สามสอง แล้วก็ วี ไอ พี สองเจ็ด นะคะ เมื่อวานเขาก็มา สามครั้งนะคะ ในส่วนของเลข เลขสองตัวนะคะ ส่วน ส่วนเลขสามตัวก็ได้พิเศษนะคะ เลขสามตัวก็ได้พิเศษ พิเศษมาสามสี่สี่นะคะ ดิฉันก็วางไว้สี่สี่สามนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าให้ให้กลับไปกลับมาด้วยนะคะ กลับเองนะคะ สี่สี่สามก็เป็นสามสี่สี่นะคะ ก็ให้กลับเอาเองนะคะ อันนี้เป็นของเมื่อวานนะคะ พิเศษ ก็สถิติเราก็เข้านะคะสำหรับวันนี้ฟันหกนะคะ เด่นให้ที่ห้ากับหกเด่นให้ที่ห้ากับหกเอ่อเด่นรวมห้าหกเจ็ดแปดดิฉันก็จะเน้นให้ในส่วนที่เป็นห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดวัดใจห้าหกกับเจ็ดแปดนี่ค่ะห้าหกเจ็ดแปดนะคะวัดใจห้าหกกับเจ็ดแปดก็ทั้งหมดนี้ก็คือชุดวัดใจนั่นแหละค่ะ แต่จะเน้นให้พิเศษสองชุดนะคะ หมายถึงว่า จะว่าสองเม็ดก็ไม่ใช่ เพราะว่าจะว่าเม็ดเดียวก็ไม่ใช่ เพราะว่าดิฉันให้สองเม็ดนี้เท่าๆกันนะคะ ก็เขาก็เคยมาห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดส่วนสามตัวนะคะสามตัวเทียบวินนะคะ ชุดเด่น ชุดเด่นก็คือชุดที่แตกในวินนะคะ ชุดเด่น เด่น เด่น รอง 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 ชุดเด่นคือชุดที่เข้ามาในวินนะคะ แตกในวินเลยนะคะนี่ค่ะส่วนชุดรองดิฉันก็เน้นให้เฉพาะตัวไหนที่อยู่ในชุดวัดใจนะคะ วัดใจห้าหกนะคะห้าหกหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ หนึ่งเจ็ดกับห้าหกก็ก็ได้นะคะแต่ห้าหกนี่เป็น วัดใจเลย ห้าหก นะคะ เจ็ดแปด วันนี้ให้ห้าหกกับเจ็ดแปด นี่ค่ะ หกเจ็ดนะเจ็ดหกเจ็ด นะคะ หกแปด เจ็ดหกเจ็ดเลยนะคะนี่หกเจ็ด ห้าหกห้าหกห้า เขาชอบมาเบิ้ลหามนะคะ ส่วน ชุดกันก็ ชุดกันก็ให้ เน้นไปที่ สี่กับหนึ่ง เน้นในส่วนที่เป็นสี่ นะคะ กับหนึ่ง ชุดรองเน้นไปที่ เด่นสอง รองหนึ่ง ตัวนี้ก็เด่นสอง รองเอ้ยโทษขออภัยเด่นสองรองหนึ่งนะคะเน้นไปที่สองบน บนบนชุดกันนะคะกันไปที่สองนะคะ กันไปที่สอง ส่วนตัวนี้กันไปที่ สี่นะคะเน้นสี่ รองหนึ่ง นะคะสี่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดกัน ส่วนชุดเด่นก็เราก็เอาชุดนี้ที่แตกในวินเลยนะคะเน้นห้าหกนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ด้วยนะ แต่มันจะเยอะไปนะคะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แต่อันนี้เป็นเด่น เด่นมากนะคะ แต่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ก็ มีสิทธิ์มาเหมือนกัน ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีค่ะ